แต่เซ็นเซอร์เรามันน่าจะเขาเสีย
ควันน้อยเกินก็เลยไม่ร้อง
ไม่เห็นไหม้ไหม ไฟไหม้ป่ะ
ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วถังน้ำมันถังน้ำมัน
ไฟไหม้ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจ
ทีมดับเพลิงไป
สวัสดีครับพี่
ประกาศประกาศขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบคุณอัคคีที่ตึกหนึ่ง ชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ ประกาศประกาศขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พบคุณอัคคีที่
พี่อาจจะอยู่ ดูสถานการณ์กับพี่สา รายงานมีคนรายงานตัวรายงานตัว
ไปเลยไป ไม่เป็นไงตอนนี้เนี่ย ยังเป็นไง
เข้าไปบ้านเลยแล้ว
ด้านหลังใครอยู่ ด้านหลังเขาทำงานกันหมด
ประกาศประกาศขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบคุณอัคคีที่ตึกหนึ่ง ชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ ประกาศประกาศขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบคุณอัคคีที่ตึกหนึ่งชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ ประกาศประกาศขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบคุณอัคคีที่ตึกหนึ่งชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ ประกาศประกาศขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบคุณอัคคีที่ตึกหนึ่งชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ
ฮัลโหล ครับเริ่มกระบวนการได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรีเกษรบุญนาคพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสามพรานนะคะ ตอนนี้มีเหตุเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลสามพรานไร่ขิง ตึกหนึ่งชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ค่ะ ซึ่งไม่สามารถดับเองได้ขอความช่วยเหลือจากทีมดับเพลิงเทศบาลเมืองไร่ขิงด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พบคุณอัคคีที่ตึกหนึ่งชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ เวลานี้ค่ะ ประกาศประกาศขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวหนูรอหน้าก่อนอ่ะ รออ่ะหันป้ายออกที่ป้ายออกวิ่งมา
ที่ตึกหนึ่งชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ ที่ตึกหนึ่งชั้นสองคลินิกฝากครรภ์ในเวลานี้ค่ะ
แข็งแรงทุกคนครับที่นี่ แต่แค่มันหนัก
มงคล ออกได้เลยครับ
มีคนเดียวแล้วโดดเดี่ยวเดียวดายด้วยไม่มีใคร
ตอนนี้เนี่ย จะตายแล้วเนี่ย
อะไรขัดแดงนี่ยังไงเนี่ย ให้เขาไปก่อนไหม
ไม่ครับบอกแล้วให้จอดแค่ฝั่งนี้ไปแล้วครับ
แล้วเขาจะไปหรือเขาจะอยู่
เขาจะไปไหม
ให้เขามาจอด
ไม่ไหวเลยนะ ตอนนี้
รวมพลเลยนะคะ
อันนี้จากเอเชียพี่
จอ
นี่มันจะมีเคสที่เราจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนครปฐมนะคะ เป็นเคสผู้ชายนะคะ อายุ 74 ปีนะคะ มีเป็นเคสอุบัติเหตุนะคะ มี fracture ของ mandible นะคะค่ะ ตอนนี้ไว้
ขา เป็นคนไข้สายสะดือย้อน
ค่ะมารับคนไข้ค่ะ
แต่คุณตามของเขาอะ สวัสดีครับ ครับ ผมประจักษ์สุทัศน์นะครับ ได้เช็คชื่อหน่วยงานที่ลงมาที่จุดอพยพ2มาครบแล้วครับขอบคุณครับครับ
ทีมเคลื่อนย้ายป่วยเคลื่อนย้ายป่วย4เคสไปทั้งหมด11คน ขากลับกับ11คนครบครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นางสาวจักรี ได้นำรถผจญเพลิง พร้อมเจ้าที่ดับเพลิง4นาย ชุดผจญเพลิงนายพราน2นาย ขณะนี้เพลิงด้านในได้ทำการดับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ตามครับขณะนี้การจราจร กลับสู่ในภาวะปกติ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้แผน อพยพฉุกเฉินเนี่ยเพลิงได้สงบลงครับขออนุญาต ยุบแผนอพยพฉุกเฉินนะครับ
ครับตอนนี้เพลิงสงบแล้วขอ สั่งให้ ยกเลิกแผนอพยพครับ
ไปยัง